โครงการทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำปี สองพันยี่สิบห้า จัดพิธีแต่งตั้งและมอบสายสะพายให้แก่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา ทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำปี สองพันยี่สิบห้า ณ อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือ ททท.สำนักงานใหญ่ โดยนางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นเกียรติในงาน และกล่าวแสดงความยินดี ในการนี้นายอัครวิทย์ เทพาสิต รองผู้ว่าการด้านบริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธี โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมในพิธี อาทิ พลตำรวจตรีปรารถนา แผ่นผา ผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว นายศุภชัย นิมวัน Vice President บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Music จำกัดมหาชน ซึ่งโครงการนี้จะเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการสื่อสารเรื่องราวดีๆของท้องถิ่น ถ่ายทอดคุณค่าด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิตอาหาร และแหล่งท่องเที่ยวของไทย ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ให้เติบโตอย่างสร้างสรรค์และยั่งยืน
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทูตการท่องเที่ยวและก็ทูตการกีฬารวมทั้งเยาวชนการท่องเที่ยวและเยาวชนการกีฬาทุกๆท่านนะครับ ซึ่งในโอกาสวันนี้เนี่ยจะเป็นการพิธีแต่งตั้งและก็มอบสายสะพายนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยนโยบายหลักของการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ เรามุ่งเน้นเรื่องการสร้างภาพลักษณ์อันดีของประเทศไทยอยู่แล้ว ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อนักท่องเที่ยวนะครับ นานาชาติทั่วโลกนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ได้พลังคนรุ่นใหม่นะครับ ด้วยทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬารวมรวมทั้งเยาวชนเยาวชนนะครับ ก็จะมาเสริมสร้าง เพราะว่าต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนะครับเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับน่าจะเป็นการสื่อสารการประชาสัมพันธ์เป็นหลักที่เข้าสู่ถึงนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ครั้งนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยยินดีครับที่ได้คนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาร่วมกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะครับในการสร้างเสน่ห์ไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่นักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ
ต่อจากนี้น้องๆที่ได้รับตำแหน่งไปแล้วเนี่ยค่ะเขาจะมีส่วนในการช่วยทำงานในด้านไหนบ้าง
แน่นอนครับนโยบายทางท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับท่านฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ก็อยากจะให้น้องน้องๆทูตการท่องเที่ยวหรือว่าเยาวชนการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกๆจังหวัดนะครับเพราะครั้งนี้เนี่ยจะมีทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาเนี่ยทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดรวมทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับคงได้มีการทำงานร่วมกันนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการเผยแพร่ภาพลักษณ์การประชาสัมพันธ์นะครับอาจจะเน้นหนักมากขึ้นในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเรื่องของ sustainable นะครับผม
ว่าน้องๆที่คัดเลือกมาก็มียอด follower เยอะด้วย
ใช่ครับแล้วก็มีเรียกว่ามีฝีไม้ลายมือนะครับแตกต่างกันไปหลายๆแขนงวัฒนธรรมก็เก่งนะฮะเรื่องของเอ่อเรื่องของอาหารผมก็ทราบว่าพอมีนะครับเป็น creator ได้อย่างอย่างดีเยี่ยมนะครับผม
ค่ะ อนาคตก็จะช่วยเผยแพร่ต่างๆได้
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
อยากค่ะ ทางพี่พี่พี่สมัยคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
ครับ
จัดจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าใช่ไหม
ครั้งที่หกครับ
อ่ะค่ะ
ครับก่อนอื่นต้อง ขอบคุณการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะครับที่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งและก็รับมอบสายสะพายนะครับก็เป็นถือเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับของตำแหน่งนี้นะครับเป็นเรื่องของการเฟ้นหา Soft Power นะครับผ่านตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับแล้วก็ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำเขต ห้าสิบ เขต ห้าสิบ คนของกรุงเทพมหานครนะครับก็น้องๆเหล่านี้เนี่ยครับก็มีความสามารถนะครับเหมือนกับทางที่ท่านรองผู้ว่าการได้กล่าวไปนะครับว่าเก่งทั้งในเรื่องของออฟไลน์นะครับแล้วก็ในส่วนของออนไลน์ แล้วก็น้องๆเหล่านี้ครับมีผู้ติดตามเนี่ยครับมากมาย ก็ทำให้มันเกิดเป็นเรื่องของการสื่อประชาสัมพันธ์นะครับก็เกิดการมองเห็นรับรู้นะครับจากคอนเทนต์ของน้องๆเพื่อให้เห็นว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ ต้องการที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวผ่านคอนเทนต์ต่างๆโดยผ่านทูตทูตน้องทูตเหล่านี้นะครับ ที่ทำงานโดยการเชื่อมโยงแล้วก็ collab กันในเชิงระบบนะครับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดผ่านระบบทั้งออฟไลน์ออนไลน์ของเราครับ
จากระยะเวลาการคัดเลือกตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้ค่ะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ครับจริงๆของเราเนี่ยเป็นลักษณะของการ ฉีกทุกกฎของการประกวดนะครับเนื่องจากว่าเป็นทางคุณเบญจานะครับก็เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับการจัดประกวด Miss Tourism World ในประเทศเอเชียทั้งหมดนะครับรวมถึงประเทศไทยนะครับแล้วก็เราไม่อยากให้เป็น กองของเราเนี่ยครับจะไปมุ่งเน้นเรื่องของความสวยบนเวทีแค่แค่บนเวทีเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงค่อนข้างจะเก่งนะครับเราก็เลยอยากให้น้องๆเหล่านี้ครับได้มีเวทีได้แสดงความรู้ความสามารถของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับออนไลน์นะครับก็จะมีอิทธิพล ต่อชีวิตประจำวันแล้วก็ในเรื่องของทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับของของประเทศ ของเรานะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้เห็นว่าน้องๆเหล่านี้ครับเขาจะมีความสามารถนะครับในการสร้างคอนเทนต์จากสาขาอาชีพต่างๆที่เขาเป็นนะครับเรามีคุณหมอหลายท่านในในรุ่นปีนี้นะครับประมาณ สิบหก ท่านมีพยาบาลนะครับก็ได้เห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับมีความสำคัญในเรื่องของ ฝ่าวิกฤตนะครับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดมาได้ประเทศไทยก็มีชื่อเสียงจาก การรักษาแล้วก็การป้องกันการระบาดได้อย่างดีเป็นที่ชื่นชมของชาวโลกนะครับแล้วก็ในอีกหลายหลายธุรกิจ ที่หลายสาขาอาชีพนะครับตำรวจทหารข้าราชการภาครัฐและภาคเอกชนนะครับก็ได้รับการคัดเลือกมาเพื่อที่จะให้คนรุ่นใหม่นะครับผ่านน้องๆเหล่านี้นะครับผู้ติดตามต่างๆที่ติดตามน้องเหล่านี้ได้เห็นสิ่งที่ น้องๆทำนะครับก็เกิดการต่อยอดไปสู่ธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องครับ
จุดเด่นของจุดเด่นแล้วก็บทบาทหน้าที่ของของเราเนี่ยแตกต่างจากเวทีอื่นมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ต้องเอ่อกราบเรียนอย่างนี้นะคะว่าเราต้องบอกว่าเราไม่ใช่นางงามนะคะเด็กๆเราไม่ใช่นางงามแต่ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่น้องๆหลายคนเนี่ยมีความสามารถทางด้านการ create content เราต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยแนวความคิดในการทำคอนเทนต์ของน้องๆพวกนี้ถือว่ามีบทบาทมากในการสร้างความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินที่พักหลับนอนหรืออะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราที่เราบอกว่าเรามุ่งเน้นมาตั้งแต่ปีแรกจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็คือการที่ให้น้องมีตัวตนอีกเวทีหนึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญมากๆทางออนไลน์แล้วก็มาถึงณวันนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จในการเผยแพร่เพราะน้องๆเข้าไปเผยแพร่คอนเทนต์ในด้านการท่องเที่ยวในด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดนะคะน้องก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชุมชนชวนชิมนะคะก็คือน้องลงไปช่วยชุมชนชาวบ้านซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาของกองนี้คืออยากให้น้องลงไปช่วยชาวบ้านในการ create ความคิดของพวกชาวบ้านที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นฐานสำคัญของประเทศเนี่ยเพื่อเอาสิ่งดีๆของประเทศไทยเผยแพร่ไประดับโลกอันนี้เราก็ทำโครงการต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่สองนะคะที่ทำชุมชนชวนชิมแล้วก็ ชาวบ้านได้มีโอกาสที่จะเอาสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมของตนเองเนี่ยมาผ่านการเผยแพร่โดยการ create content โดยน้องๆแล้วก็สำคัญที่สุดอันนี้อันอันนี้อยากฝากคือ Tourism Kid นะคะน้องๆที่เป็นทูตการท่องเที่ยวเยาวชนเด็กๆเหล่านี้เติบโตมาโดยการใช้สื่อออนไลน์แล้วเราต้องยอมรับว่าผู้ปกครองตอนนี้ปัจจุบันให้เด็กใช้สื่อออนไลน์แล้วดังนั้นถ้ามีเวทีหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้น้องออกสื่อออนไลน์ได้แบบต้องเรียกว่าใช้คำว่าสร้างสรรค์และก็เป็นสิ่งดีๆอันนี้เรา สนับสนุนเด็กๆมากๆนั่นคลิปวิดีโอที่น้องๆเด็กๆเยาวชนเหล่านี้ไปทำคอนเทนต์ทั่วประเทศอันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่น่ารักมากๆแล้วเราก็อยากสนับสนุนเด็กเหล่านี้ให้เขาเรียนรู้การใช้สื่ออย่างถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือเป็นบทบาทสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญความเข้มแข็งของเวทีนี้ค่ะ
สำหรับพันธมิตร
เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตพอดี พี่เนนนะครับเป็น ซี อี โอ ของแกรมมี่นะครับเป็นประธานคนแรกของบริษัทแล้วก็ เป็นผู้บุกเบิกคนหนึ่งนะครับของโครงการนี้ในการเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวทูตการกีฬานะครับเดี๋ยวให้พี่เนนได้
กล่าวนิดนึง
กล่าว
<laughs>
ขอบคุณครับก่อนอื่นแก้ข่าวก่อนนะฮะผมเป็น Vice President นะฮะของ จี เอ็ม เอ็ม Grammy Music นะครับไม่ได้เป็นประธานนะฮะ <laughs> นะครับ แล้วก็ วันนี้ผมมาในฐานะที่เป็นผู้บริหารคนแรกนะฮะของ Miss Tourism World Thailand นะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องๆนะครับแล้วก็มาเป็นแมวมองด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่มีความสามารถนะครับที่จะร่วมงานกันได้ก็ก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะครับก็ขอให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับทั้ง กับหน่วยงานของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประเทศไทยตลอดไปครับ
สำหรับพันธมิตรและผู้สนับสนุนเป็นยังไงบ้าง ท่านมีอะไรจะกล่าวเสริมไหม
ดรหมาเลยค่ะ เข้าข้างในก็ได้ค่ะเอา
ดรหมาเป็นคนจีนนะครับมาอยู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็ช่วยเหลือของธุรกิจของประเทศไทยกับธุรกิจจีนมากปัจจุบันท่านเป็นประธาน
ไมค์ ค่ะ
ซี ซี ที วี Thailand ซี ซี ที วี นี่ในประเทศจีนมีคนติดตามอยู่สองร้อยล้าน
อืม
นะครับแล้วก็ ตอนนี้เป็นประธานบริหารของ สภาสตรีโลกซึ่งจะนำนักธุรกิจจีนมาประชุมในวันที่สิบแปดนี้นะครับเอา วี วี ไอ พี มาประชุมใหญ่นะครับ
ค่ะ
สำหรับการสนับสนุนเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็คือด้วยฐานะ <coughs> ที่ประธานบริหารสตรีโลกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเปิดตัวเดือนหน้าก็คือวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะคะ ก็จะนำสตรีที่ดีเด่นมาจากประเทศจีนนะคะ คณะหนึ่งประมาณร้อยท่าน ดิฉันวันนี้ได้เข้าร่วมงานนี้มีความรู้สึกว่ามีอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ที่จะเป็นแลกเปลี่ยนระหว่างไทยกับประเทศจีนโดยเฉพาะการท่องเที่ยวกีฬาและก็วัฒนธรรมได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ดิฉันความรู้สึกวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ขอให้งานนี้ได้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ปิดปิดหน่อย
ท่านค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขออวยพรให้น้องๆทูตเยาวชนและการท่องเที่ยวและการกีฬาและกันนะครับให้ประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเผยแพร่ภาพลักษณ์อันดีส่งเสริมเสน่ห์ไทยของเราให้เรียกว่ากระจายเผยแพร่ไปทั่วโลกครับขอบคุณครับ